สวัสดีค่ะ พามาชมดอกอัญชันค่ะทีนี้ดอกอัญชันสีม่วงสวยงามนะคะเด้อ ดอกอัญชันดอกอัญชันปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายนะคะเนาะ ปลูกง่ายง่ายไม่ได้ปลูกยากนะคะเด้อ นะยืนไปเถอะมองไปสีม่วงม่วงแม่นหมดนะคะเด้อ ดอกอัญชันดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี่ปลูกง่ายแล้วค่ะปลูกง่ายเดี๋ยวยายใส่สิผ้ายางเบิง ยายใส่สิผ้ายางเบิงสีอยู่ทางผีก็มีค่ะ แต่อยู่ทางผีก็มีเนาะ เลื่อยขึ้นตามต้นไม้ต้นไหลนี่ค่ะ อย่าอยู่เพียมีมัดค่ะขึ้นขึ้นนะต้นอันนั้นโบราณขึ้นไปหมดแล้วค่ะเนาะปลูกง่าย ปลูกง่ายปลูกง่าย ง่ายนะคะเด้อ เนี่ยหน้าฝนแห้งงามเนาะเนาะ เป็นไม้เลื่อยค่ะไอ้ดอกอัญชันเขาจะเป็นไม้เลื่อยเนาะเลื่อยไปคือใบตำลึงนี่แหละ เลื่อยไปเลื่อยไปนะคะ นี่ ไม้เลื่อยไม้เลื่อย นะเลื่อยไปน้ำจ้ะ เลื่อยไปนะคะเนาะคุณนะ ดอกอัญชันดอกอัญชัน อัญชันนะคะ นี่นะคะ อึ๊บอึ๊บนี่ นี่นี่เขาเลื่อยเกาะต้นอันนี้นะนะ นี่ค่ะเลาะเกาะต้นบักสมค่ะนี่ สม สมของบักเน่าเนาะ นี่ค่ะ ลายเป็นยังค่ะ เอาไปเฮ็ดเอาไปชงเป็นชาอัญชัน <coughs> เอาไปผสมยามมาสิเฮ็ดอ่า บัวลอย ผสมเนาะเปลี่ยนเอาน้ำเข้าไปต้มต้มแล้วผสม นวดแป้งผสมแล้วเนาะสีงามปานยังสีธรรมชาติแต่ว่าต้องใส่จำนวนหลายค่ะสีเขาค่อยจะเข้มถ้าใส่จำนวนหน่อยสีสีเขาจะเจือจางต้องใส่จำนวนหลายเนาะเนาะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติถ้าเขาสิใส่แบบสี สีม่วงๆก็ต้องใส่อัญชันนะคะ นี่ค่ะ นี่ ขอบคุณหลายๆนะคะพามาชมค่ะ ขอบคุณนะคะ